กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับคนรักรถไถซิ่งนะครับ นะ วันนี้นะครับจะมา ขายรถนะครับ คนวันนี้จะมาขายรถกันนะครับ ประมาณรถคันนี้ราคาประมาณร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาถูกๆเลยนะครับ นะ นะขายรถกันนะ ก็คือนะ อย่างแรกเลยก็คือกระทะล้อนะครับผมได้ไปกลับกระทะล้อเรียบร้อยนะครับเนี่ย กระทะล้อนะ กลับกระทะนะเนี่ย ไปครับ นะ แล้วก็ กระชนหน้านะครับนะ ชนหน้านะ สวยเลยนะแล้วก็คือบนท่อเนี่ยลำสวยนะเดี๋ยวคนจะเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะ เนี่ย ผมไม่ขายเองนะวันนี้จะ ผมไม่ขายเองนะวันนี้ ผมไม่มีบัญชีนะครับผมจะ ฝากพี่คนหนึ่งที่เรียก ฟาร์มยี่สิบนะครับ นะเอาไปขายให้นะ สวยเลยนะคันนี้คันนี้ เดี๋ยวผมขึ้นรถให้ดู ยกหนึ่งละ ประมาณนี้เลยนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดินหน้าถอยหลังให้ดูบ้าง นะแต่ก็ยังบิดได้ คันนี้สามารถค้ำล้อล้อลอยได้นะครับ สามารถค้ำล้อลอยได้ เนี่ยไปได้เลย เนี่ยล้อลอยได้เลยเนี่ย นะ นะ หรือทุกคนจะบอกผมว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับให้ เนี่ย เดิมแบบรูปทรงเดิมแล้วอยากกลับล้อนะ เดี๋ยวผมจะทำให้นะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเพราะว่า เสียงมอเตอร์ไซค์นะเพราะว่า ซื้อไล่กระดานหรือดอกซื้อนะทุกคนมาซื้อกันบ่อยนะ นะ อาจจะเอา กระทะแบบเดิมผมเปลี่ยนกันคือผมเปลี่ยนกระทะล้อให้ใหม่นะ นะ กันชนหน้าก็ทำให้นะครับ กระทะล้อทั้งสองข้างเลยให้นะ สวยๆเลย เอาไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบายสามารถติดต่อเฟซไว้ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถูกๆเลย